หลังจากจุดธูปที่มากับแถมมากับ เหรียญยันตีนิสิงเหเหรียญนี้นะครับผมนี่ เหรียญนี้นะ เป็นหนังกองแตกนะกองลิเก ก็จุดธูปเสร็จแล้ว เลขที่ออกแต่ไม่รู้จะจะออกจริงค่อยออกจริงๆฮะงวดที่ หนึ่งตุลาเนี่ย ศูนย์ ตัวที่สองมองไม่ชัดแต่น่าจะเป็นเก้า แล้วก็แปดนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด จะพลิกกลับจะอะไรก็เชิญนะแปดเป็นสามได้เก้าเป็นหกได้นะ นะครับแล้วก็ดักสามอย่าลืมดักสองตัวไว้ด้วยผมเป็นผู้ชายบอก ก็แทงตรงๆไว้ด้วยแล้วก็ ไม่ถึงไปซื้อเลขนะของรัฐบาลนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ผู้ชายผมบอกใครเป็นผู้หญิงก็ ลดหนึ่งก็เป็นเก้าเจ็ดใช่ไหม เก้าเจ็ด เจ็ดก็เป็นหนึ่ง เก้าเจ็ดก็เป็น เก้าหนึ่งก็ได้หรือหกหนึ่ง นะครับหรือหกเจ็ดโอ้มันมันเลขมันพลิกได้นะ เลขมันมองไปเป็นตัวอะไรก็ได้ นะครับ ส่วนศูนย์นะศูนย์จะเป็นแปดได้ด้วยไหม ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะโอเคขอให้โชคดี ร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆ ถูกอย่างไรก็ ทำบุญ จะมาสนับสนุนรายการผมก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกก็ตัวใครตัวมันเราไม่ เราไม่ติดเวรติดกรรมกันนะเพราะว่าถือว่า ผมมาทำรายการแล้ว คุณมา ซื้อ ไม่มีใครบังคับ เงินในกระเป๋าคุณ หรือไม่มีใคร มา สั่งให้คุณต้องไปไปเสี่ยงดวงนะเข้าใจเนาะ อ่ะโอเคถ้าใครเสี่ยงดวงก็โชคดีมีชัยแล้วกัน พอหอมปากหอมคอไม่ต้องทุ่มจนหมดเนื้อหมดตัวนะครับ เพราะว่า เลขกลมเลขแบบลูกปิงปองหรือลูกอะไรกลมๆนะ บุญบารมีใครเคยทำมาใครดึงดูดใครก็ จะโชคดีเห็นไหม ในแต่ละรอบหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่พระวัดนู้นวิญญาณวัดนั้นวัดนี้ ต่างๆนานาจะเป็นเทพเป็นพระเป็นอะไรต่ออะไรที่สื่อพอถึงข่าวจริงๆออกบางครั้งก็ไม่แม่นไม่ตรง เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของบุญใครมากกว่า ก็ไปตรงนั้นไปตรงเลขนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะอ่านบทกลอนไม่ใช่บทกลอนอานุภาพของยันตีนิสิงเหให้ฟังนะครับ สวัสดีครับช่องริโชคอย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ